แม่พูดจาแย่ๆใส่หนูเสียใจมากค่ะทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเดือดร้อนแม่เลยมึงไม่ต้องไปเสียใจหรอกเขาจะพูดอะไรมึงปล่อยเขาพูดไปเถอะ มึงก็น้อยอกน้อยใจเก่งเหลือเกินเอากระโถนกูสักทีหนึ่งไหมล่ะมันเป็นโรคอะไรกันนักหนาวะโดนอะไรนิดหน่อยได้ยินอะไรนิดหน่อยน้อยอกน้อยใจ อุ้ยกูฟังแล้วกูรำคาญหูเหลือเกิน มึงจะน้อยใจอะไรกันนักหนา หัดมีสติอยู่กับปัจจุบันกันซะบ้างไม่ใช่ได้ยินอะไรกระทบนิดหน่อยรับไม่ได้จะเป็นจะตาย เวลามึงมีผัวกันเนี่ยกูเห็นมึงทนกันแล้วทนกันอีกทนมือทนตีนกันดีเหลือเกิน ผัวมึงจะไปทำอะไรนักหนาสาหัสแค่ไหนมึงก็อดทนได้ ฉันขาดเธอไม่ได้แต่เวลาพ่อแม่มึงบ่นนิดๆหน่อยๆเนี่ยโอ้โหจะเป็นจะตาย น้อยอกน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ เสียใจจะเป็นจะตาย ผัวมึงด่าเนี่ยทนแล้วทนอีกโอ้โหกูนี่มหัศจรรย์มาก มึงจะน้อยใจอะไรกันนักหนา หัดมีสติอยู่กับปัจจุบันซะบ้าง มึงไม่ต้องไปน้อยใจอะไรเยอะๆมึงฟังแล้วมึงก็ทิ้งสิมึงจะไปสนใจทำไมใครพูดอะไรถึงมึงมึงทิ้งเลยไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปยินดียินร้าย นี่มันจัดการตัวเองไม่ได้อะนะเนี่ยปัญหาของคนในสังคมอีกหน่อยไปละซึมเศร้า เนี่ยมึงเข้าใจหรือยังปัญหาของคนซึมเศร้ามันเริ่มจาก